สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Arsenal นะ เข้ามาตอนเริ่มเกมพอดีเลย โอเค เร็วๆสินั่นแหละ สบายใจ หายห่วง เร็วกันโลย่อ โอ้ยโหมดนี้ พระเจ้า มาเร็วกันก็ถือว่าถนัดอยู่นิดนึงนะ แต่ก็ไม่ได้ถนัดมาก ก็ถือว่าเป็นการฝึกปืนนี่ไปในตัว มาดิ โอ้ย มาสิ ให้เชอเบอร์มาเดยาโอ้ย โอ้ยกระสุนมันก็ reload ไม่ได้แล้วนะปืนนี้ยิงแล้วหมดแล้วหมดเลย ไม่ลดไม่แถม เฮ้ยเดี๋ยว กำลังมันๆเลย แหมกำลังเก็บคิว ดักแบบคิวรอ เลยโอ้ โอ้ โอ้อะ เอา ตายก็ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแก้มือ งานนี้ต้องมีแก้มือ มันบุกมาทานแล้วโอ้ย ยิงกันมายังเลย มาเปลี่ยนจุดเกิด มันยิงกันทำไมตรงนู้น โอ้ย เดี๋ยว กระสุนมันไปตรงๆอ่ะมันไม่ยอมแบบเอียงนิดหน่อยอ่ะมันไปตรงๆเลยอ่ะมันก็โดนยากเลย ยิงเป้าเล็กๆอยู่นะเนี่ย มา ไม่ อ้าว เดี๋ยวเอ้ย อะไรละที่สองเลยทำไมเป็นแบบนี้ คาร์ดิออนคอสออเมติกแล้วก็นี่ แม่ เรามาอารมณ์ดีกันจักหน่อยนะมาควงมีดกันดีกว่า ถ้าผมไม่เคยเห็นมีดเลยนะ พอดี FOV มันเยอะไปหน่อย <laughs> ไปป้อนสกิน โอ้ยอีเปิดเฮ้ยเดี๋ยวนะเพื่อนผมเพื่อนเฮ้ยไอจูปีเตอร์ ไอจูปีเตอร์ เดี๋ยวสิ ตายแล้ว tag team ว้าว เพื่อนผมคนไหนเนี่ยลืม นี่ไงจูปีเตอร์ เดี๋ยว เอ้ย หวัดดีเพื่อนโอ้ย ว้าย อะไรครับเนี่ยปืนอีกแล้ว ก็รู้อยู่ว่าปืน ทำไม ฟาด โอ้ เดี๋ยว <laughs> เฮ้ย โอ้ เดี๋ยว นะไป แปลกนะแปลกนะผมเนี่ย ดูดีกว่าจะควักปืนออกมาได้เสียเวลาแค่ไหน เปลี่ยนจุดเกิดอีกแล้ว รู้เลยมาถึงนี่เปลี่ยนจุดเกิดแน่นอน เดี๋ยวเอา เปลี่ยนอีกแล้ว โอ้ เดี๋ยวดิเก็บคิวโคตรเยอะเดี๋ยว มันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคน จูปีเตอร์ผมหายไปไหนแล้วเนี่ย ไม่ จูปีเตอร์ is out now โอ้ย เก็บยาวๆตายน้อย เอ้ยโอ้ย ได้ไงอะครับทุกคน แหม M4 อีกแล้ว มันก็สลับกลืนกันไปกันมานี่แหละมันเนี่ยโหมดปืนกลนะเพื่อนปืน automatic ปืนไรเฟิล assault เย่เพื่อนเราควรจะปล่อยให้เพื่อนคิวเขาซะ เดี๋ยว เอ๊ะสวัสดีเพื่อน ตายแล้วโกลเด้นกัน ยูเพลสที่สอง สวัสดี my friend หัดทำอยู่เลย สองทีมาโอ้พิโต พิโตนี่มันจบไปนะจบตอนที่แบบได้แต้ม16อ่ะสวัสดี บอกเลยครับว่าตามหมายจะมีโปรเข้ามาแน่นอนเพราะผมเจอบ่อย เปี่ย แป๊บหนึ่ง ไอเป็นเด็กธรรมดานี่แหละ จะได้ดูแบบหัวร้อนอ่ะมันเป็นแค่เด็กธรรมดาแหละจะได้หัวร้อนหน่อย อีแมปนี้เกลียดมากๆเลยแบบนี้ ไม่รู้ว่ามันชินไปแล้ว เจอบ่อยแล้วแมปนี้ เดี๋ยว ไป my friend เอ๊ะ ยิงผิดคน ยี่ก๊อก18ยิงไวพูด เอ๊ะ ฮึ โกลิบิ มันไม่น่าจะเล็กขนาดนี้ อันนี้ก็เล็กโพด เอา น้ำเพลินดูคีย์บอร์ดเพลินเลย มา สวัสดี มีคนหยิบ โอ้ เอามาเป็น standard ได้ไงเนี่ย พี มา reload เอาเลือดเดี๋ยวโอ้โหตายด้วย มาครับ minigun minigun เสียง heavy heavy ถูกใจสิ่งนี้ โอ้ย นี่คุณปาพิซซ่าสิผมเลยเหรอ ทำไมคุณเป็นคนแบบนี้ มา micro Uzi ปืนกลเล็กที่เล็กมากๆ นี่ปืน พิซซ่า คุณผู้ชมก็น่าจะรู้นะครับว่าพิซซ่าสามารถฆ่าคนได้นะมา ก็แค่ปาพิซซ่าใส่คนคนก็ตายแล้ว <laughs> ไปปืนนี้ แค่ยิงหัวก็ตายแล้ว เก้มันจะโดน เอา อะไรเนี่ย หัวร้อนแล้วเมื่อกี้ หมายถึงที่โดนยิงเมื่อกี้หัวร้อนแล้ว โอ้โหละอูเลย มา เจอป๋าหน่อย โหนั่นไง <laughs> คนเดิมเลยถือ minigun เนี่ย ปืนโหดแต่ว่ายิงไม่โดนสักที โอ้ย ดาวนี้ปาทีเดียวตายเลยแน่นอน ใครมาดักยิงอะไรตรงนี้ มา อู้ โอ้ ไม่กัด เกมนี้ไม่มี killstreak เหรอถ้ามีจะดีมากเลยนะ โอ้ยอีกแล้วอะไรครับเนี่ย โอ้ยติดอีกแล้ว มา อ้าวเพื่อนเป็นไร มาสิ อยู่ไหนกันไปหมด โอ้ย ว้ายตูดหมึกนี้โอ้โหปืนนี้เกลียดมากเลยอ่ะ โอ้ยเพื่อนบักแล้ว เออ ตายที ทีชกันเอ้ยไม่ใช่บอสเบิร์ก บอสเบิร์กกับทีชกันมันใกล้กันมากเลย ลักษณะ รู้สึกว่าเพื่อนคนเมื่อกี้จะไปแล้ว เฮ้ย เอ้ยโอ้ย ไผยิง เฮ้ยโอ้ยเอามาได้ไงเนี่ย เดี๋ยวไม่บอกกล่าวกันหน่อย เดี๋ยวสูงไปสูงไป เอา แหมเร็วกัน กันมันไม่ได้เร็วนะ มันเป็นชื่อ มา โอ้ ตายด้วยเฮ้ยโดนพิซซ่าได้ไงเนี่ย เดี๋ยวอะไรเนี่ย นี่ ปืนอะไรเนี่ย ปืน CP เหรอ TP Launcher อะไรครับเนี่ยไม่เคยเจอ reload แป๊บ จะ reload กันแบบนี้เลยเหรอ ปาด ปืนท่อ damage ก็ไม่ใช่น้อยๆเลย มา เดี๋ยวรู้แน่นอนเดี๋ยว golden gun มา ไม่ใช่ golden gun golden อะ โอเคคลิปนี้ก็ถือว่าโชว์โหด แต่บางคนอาจคิดว่าเราไม่โหด ส่วนตัวผมคิดว่าผมยังไม่โหดพอนะ มันมีคนที่เก่งกว่านี้อีก เอา มา ยืนไซเบิร์ด เดี๋ยวมันอยู่ไหนเมิร์ด นี่ เอ๊ะ เอาเดี๋ยวเอากู เอาเลยก็ถือมีดทอง เอ๊ะได้ที่สองเลยไม่ อาจจะอัดอยู่โอเค ไม่ไอ บีชเลนแล้วก็ โอ้ competitive หมวดแข่งขันเหรอแปลไม่ค่อยออก ไม่ใช่ไม่เก่งอังกฤษนะ <laughs> ยังไม่จบเลย แม็กซิม9เนี่ย ยิงก็ไม่ได้ปืน เฮ้ย ไม่เป็นไรที่สองก็ยังดี ดีกว่าไม่ติด เดี๋ยวสิ แม่ Vindicator เสียงนี่มาแบบ spy พระเจ้าปืนในตำนาน มา มันไปเกิดไหนกันหมดเนี่ย ฮัลโหล เอ๊ะ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยนี่ตรงนี้ เฮ้ยเขาเป็นผีเปล่า หาคนไม่เจอเลยเอา มาอีกโอ้โหคนเขาบั๊กครับพี่ ว้ายเขาบั๊กหรือใช้โปรเนี่ย เอาแหละ แม่พอส เอามาเก็บได้เยอะๆเลย โอ๊ยเอา เฮ้ย เดี๋ยว โชว์มันอะไรกันเนี่ยติดบั๊กเหรอ เน็ตเป็นไรเน็ต แหมจะบั๊กเพื่อนั้นดี จะบั๊กเพื่อใช้โปรเด ไม่เชื่อหรอก ผมรู้ว่าเขาไม่ได้ใช้โปรแต่ว่าเขาจะใช้บั๊ก โอ้เอา เนี่ยอีกแล้วเนี่ย มันเป็นอะไรกันเนี่ย เอา ปืนนี้เราเกลียดมากเลยสปริงฟิลเนี่ย แล้วเขาไปเกิดไหนแล้วเนี่ย เอา ตอนนี้ที่หนึ่งตอนนี้ที่หนึ่งเร็วรีบเก็บคิวครับพี่น้อง เอา ไม่เป็นไร ตายเยอะหน่อย ไม่เป็นไร ถือว่าเราได้โชว์ฝีมือให้คนอื่นได้รับรู้ ว่าเราโหดแค่ไหน งงกันดีมาได้ไง เอ้ยงงกันดี มาได้ไง เอ้ย ไม่โหดอะไรขนาดนั้น บางคนอาจจะไม่รู้ว่าบาเลตสามารถล็อกก็จำได้ ยิงอะไรก็ได้หงายลำคาญ เนี่ยมันต้องแบบเพ่เลยเห็นไหม นัดเดียวจอด ก็ไม่นัดเดียวหรอกนะ นั่นแหละ เห็นไหมนัดเดียวจอด หมายถึง หนึ่งคนต่อนัดจอด <laughs> คนหนึ่งนัดหนึ่งจอดอันนี้แล้วมีดับ ปืนนี้มันบินได้แต่ว่ามันต้องชักด้วย เย่มาก สเติร์ก3ไม่เป็นไรเวกเตอร์เรา โอ้ยตายทีนี้ เอ๊ะ golden gun is next ผมรู้แฟนคลับรู้ฉันคือโปร เอาไม่โดน จะได้ที่หนึ่งเลย ไม่ดีใจแล้วขนาดหรอก หวัดดี Matrix Standard to Team เป็นได้แค่ชั่วคราวนะผมเนี่ย เพราะว่ามันจะมีพวก ที่มันแบบเก่งขึ้นเข้ามาในเซิร์ฟไง มันก็จะประมาณนั้นเลย เร็วๆสิหวัดดีบักเลยเอ๊ะ เร็วเร็วเร็วไม่ใช่จะไม่ได้ซื้อของเร็วๆ Matrix ด่านอะไรเนี่ยด่านลืมใส่ texture เหรอ ด่านลืมใส่ texture ด่าน The Matrix เลยนะตอนนี้ เอา เปิดมาก็ตายก่อนเลย ไม่ชอบซูมอ่ะปืนอ่ะเพราะว่ามันซูมแล้วมันไม่โดนอ่ะ มันเจาะจงโพด เร็วกันโรโย เอา เอ้ยเร็วกันโรโย อีกแล้ว โอ้ย เอา นัดเดียวจอดนะ เอา บอกเลยว่าเราเกลียดโหมดนี้มาก โอ้ยตายบ่อยแท้ มันไม่ชนะสักทีเนี่ย
Hey, you got him. Good shot. You got him.
เล่นไปประมาณมันก็มันดี นะ
You blew his brains out. Nice.
เอาสเติร์กยังไม่จบเกมเลย ผมไปดูคลิปฝรั่งที่เขาเล่น TF2 มารู้สึกว่าเตะรอบเดียวเขาได้ตั้ง71 สเติร์กเลยนะผมไม่ธรรมดา โอ้ย มาจบเกมนี้ไวๆหน่อย เราเกลียดโหมดนี้ ใช่ครับ เต๋าเต๋าเต๋า ต้องเรียกโอเวนคิงดอมมาไอ้ final level แหวะ เย้ในสุดเกมนี้ก็จบเรียบร้อยมาดีใจจังเลย ไม่รู้ไงว่ากี่นาที เอ้ยเลย อะไรโบดปืนพกว้าวชอบดีนะโหมดนี้ สวัสดีเพื่อน ปืนอะไรเนี่ย melee อาวุธ melee สงสัยก็คิดโมเดลไม่ออก เดี๋ยวสิ บทไหนดีอ๋อนี่กันนะ
Kill them all. Make them suffer.
Make them suffer เอ Vindicator สายลมวินดิสายลมเคเตอร์ เดี๋ยว
Хорошо, you got him.
สองสเต็กแล้ว มาดีเกิน
Wow, you blew his brains out. Nice.
Nice nice แบบ nice แบบดูเหมือนไม่ดีใจอะ มา สายลมเหนือมาแล้ว โอ้ เอ้ยเดี๋ยวมันมาได้กันเนี่ย ไม่ต้องมาแอบ
You got his head.
รู้อยู่ เอ้ยเอาโอ้ยมัน เดี๋ยวสิ เฮ้ยอีก แล้ว
Hey, you got him.
ผมรู้เลยว่าคนนี้เขาชอบมาทางนี้แน่นอน นานนานนานเกือบตาย เฮ้ยเฮ้ย โอ้คนเดิมเลยเนี่ยโอ้ย อ่ะต่อไปเป็นอะไร High Power อีกแล้ว เราเกลียด High Power เออ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวยังเดี๋ยวสิรอบนี้จบก่อนเดี๋ยวไปเลย เดี๋ยว เออเออเอ้ยอุ้ย เอ้ย ตายอีกแล้ว มีดไม่ค่อยถนัดเลยน่าไงไม่ชนะเลย เฮ้อใครคงโตเต้อีกต่อไปนาน โอ้ยเลยแบบสี่เหรอเจ้า อะไรควงปืนเลยฮะ โอเคนะครับผมก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับพอชอบเลยก็แล้วก็แชร์ subscribe ด้วยนะเป็นกำลังใจให้ผมนะคลิปต่อไปนั่นเองครับผมก็ นะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าอยากดูไฮไลท์หรือว่าโชว์โหดแบบนี้อีกนะก็กดไลค์มาให้ถึง5ไลค์แล้วผมจะทำอีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ